ตะมุตะมิ อุ้ย พี่น้องจ้า ขาใหญ่มาก โพดโพบักโมบักแตง งามอยู่จ้ะ แน่นเปียกเลย เห็ดผึ้งหวานจ้า อุ้ย งามพี่น้อง ดู ยังแน่นเปี้ยอยู่เลย งามงาม เกือบจะเหยียบ อยู่ลึกลับนี่ ว้าว อื้อหือ ขาตันๆ เลย โอ้ย หมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ห้าหกดอก เจ็ดดอกนี่ก็พอแกงแล้ววันนี้ ใส่หน่อไม้ส้มหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใส่หน่อไม้แห้งแล้วจ้ะ บ่มีหน่อไม้ส้มเด้อ ใส่หน่อไม้แห้งจ้ะ ได้งามๆ แบบนี้ก็หวานแล้วจ้ะ
จะไปเก็บเห็ดรถไฟมาพอดี
แดดก็แยงตา เห็ดก็ดอกใหญ่ นี่พี่น้องจ้ะ ขาตันๆ อยู่ เมื่อกี้เก็บอันนี้มาตรงนู้น เสียงฝานไหมพี่น้องเอ้ย ฟินฟินจ้ะ หมานคือเก่าพี่น้อง จกเอาลึกๆ เกือบจิบ่ทันแกง เน่าก่อนละมั้ง พอได้อยู่จ้ะ สวัสดีจ้า มาจอบเอาเห็ดอีกเด้อพี่น้องเด้อ ป่าเก่าป่าเดิมจ้า ตาก็มองหา ไม่มองกล้องพี่น้อง หาไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย นู้นดอกหนึ่งใช่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าแม่นบ่พี่น้อง ใช่ แต่เป็นเห็ดชนิดอื่น หรือว่าเห็ดผึ้งน้อย โอ้ย ตาพอเหลือนๆ นี่ยายเอ้ย เอาไม้เขี่ยดูเด้อ ย่านเห็ดพิษ โอ้ย เห็ดผึ้งน้อย เห็ดหยังดอกน้อยแท้พี่น้อง ตะเมาะตะแมะอยู่ เมื่อก่อนดงนี่มันเป็นดงเห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง ที่นี่เขาตัดป่าตรงแถบริมชายถนนน่ะ ตรงนั้นมันงอกดี หมดเลย เห็ดผึ้งหมดเลยที่นี่ แดดมันส่อง มันเลยงอกบ่ได้ มันก็เลยเหลือป่าน้อยๆ อยู่ตรงนี้ ยุงก็กัด ช่วงแถบนี้เห็ดผึ้งขึ้นเต็ม เขาตัดป่าริมถนน แดดมันส่อง เลยบ่มีเห็ดให้เก็บในช่วงตรงนี้ อุ้ย ตะมุตะมิเลยพี่น้อง อุ้ย งามๆ อีกอันนึงมันจะหัวสีส้มแป๊ดกว่านี้เด้อ ออกมาหัวคือก้านไม้ขีดนั่น อันนี้อีกแบบหนึ่ง หัวส้ม อันนั้นส้ม ส้มแป๊ดกว่านี้จ้ะ มันอยู่ ขึ้นอยู่ตีนเขานี่ มองหาอีกก่อนเด้อ เผื่อมีเห็ดอื่น เห็ดผึ้งขาลาย อุ๊ย อันนี้มันทันหนอนไหมนี่ เดี๋ยวแย่งหนอนกินเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ ทำไมถึงบอกปีนี้แย่งหนอนกิน ช่วงมันหายากมันก็หายากเด้พี่น้อง ฝนมันตกตกหยุดหยุด ตกแล้วมันก็เหียดไปอีกหลายวัน ว่าวันนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ตะมุตะมิ น่าฮักแท้พี่น้อง นู่น ดูอันนี้จะขึ้นไม่ได้ กำลังโผล่ โผล่มาเจอความร้อนเปื่อยเลย อันนี้เฒ่าจ้อย เห็ดจะอยู่ในตรงช่วงน้ำไหลตกเด้อ ปีนี้เด้อ มันแล้ง มันแห้ง มันแล้งจ้ะ ตีนเขา น้ำไหลตกเท่านั้นถึงจะได้เห็ดกิน ขึ้นไปไหวอีกไหมเนาะวันนี้ มันเดินยากๆ เด้พี่น้องนี่ หากินเลาะตีนเขาก็พอพี่น้อง ตรงนี้อีกสามดอก อุ้ย สี่ดอกพี่น้อง ห้า หกดอก อุ้ย งามพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ งาม สองดอกตรงนี้ นู้นอีกสามดอก ดอกนี้ก่อน ว้าว งามแท้ เป็นหยวกกล้วยเลยพี่น้องเอ๋ย อีกสอง จุ่มๆ เลยจ้า ปาดลึกเกินหรือเปล่ายาย เนี่ย งามจุจ้ะ เดี๋ยวเราขาออก วันนี้ก็มาเลาะตีนเขาอีกเหมือนเดิมเด้อ ไปป่าอื่นน่ะ ไปป่าอื่น ปีนี้ฝนตกวันหนึ่งแล้ง 6 วัน ต่อละอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ยายสนถึงบอกว่าไม่ต้องไปหาไกลดอก หาเขานี่ก็พอกินจ้ะ เฉพาะแค่กินนี่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นเด้อ ตรงนี้ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว ยายสนของแท้หมานจ้ะ ตาก็เห็นดอกนี่ ยังไปอีกดอกอื่นนะพี่น้อง งามเออ มีดก็คมคม ย่านเอามือ นะ เห็ดอันนี้หวานเด้อพี่น้องเด้อ ต้มจิ้มแจ่วเด้อจ้ะ สุดแซ่บ อันนี้จุ่มๆ เอาได้ไหม สุดเอื้อม โอ้ย นี่แหละ ถึงบอกว่ามันเดี๋ยวมันหนาวมันร้อน เห็ดมันขึ้นราจ้ะ มันขึ้นราเร็ว เบิ่งดอกนี่โคตรละเห็ด ดูขาเขา เขาเฒ่าแล้ว เซออนวันฮะ นี่ก็ดอกหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า koivupunikitatti เด้อ ภาษาฟินนิชจ้ะ อันหนึ่ง haavan punikitatti อุ๊ย อันนู้นจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มจ้า อันนี้ haavan หรือเปล่า Haavan punikitatti อันนี้ เออ อันนี้ ใช่ ตะมุตะมิเลยจ้ะ มาไม่ทันก็เน่าเต็มโคก ถ้าพวกเห็ดผึ้งหวานมันจะอยู่ตามป่าที่โล่งเตียนเด้อ ใต้ต้นคริสต์มาสแบบนี้จ้ะ งามๆ เลยจ้า อู้ อู้ จะตกของ แป๊บหนึ่งตั้งหลักก่อนเด้อ นี่จ้ะ ตะปุตะปิตะมุตะมิ สามดอก สี่ดอก อ้อๆ เลยจ้ะ งามๆ เลย ตรงนี้สามดอก อุ๊ย ดู <laughs> พี่น้องคงจะเห็นบอกว่า ยายอยู่ขวามือยายนั่นนะ อุ้ย ยายไม่เห็น ขอโทษเด้อ กำลังจะลุกหนี เกิดลุกหนีพี่น้องเห็นก็บอกให้เอาไม่ได้อีกเนาะ Minä en näe se ihan lähellä. เอาไปหาดอกนู่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จุ่มๆ จ้า งัดเอาเลย สี่ดอกจ้ะตรงนี้ งามเนาะ โอ้โหย หวานเป็นหยวกกล้วยเลยพี่น้อง เบอร์รี่ก็กำลังงอม กินแก้เหนื่อยก่อนพี่น้อง อันนี้ยังสุกไม่ดีเท่าไหร่ ดอกนี้ก็กำลังกินอยู่จ้ะ ยังไม่เกินแกง อันนี้เกินแกงยัง Mä ihailen Suomeen sieniä. Aika paljon, paljon. นู่น อันเน่าก็เน่า อันงอกใหม่ก็งอก ออนซอนเออ ตกคลองบ่น้อยายเอ๋ย นี่จ้ะ สาม เดี๋ยวๆ มาดอกนี้ก่อน Mä ihailen. นี่จ้ะ สี่ดอก ดอกนี้อีก แต่เส้นอ่อนหวานฮะ ดอกนี้แก่แล้วจ้ะ ได้สี่ดอก ธรรมชาติบ้านเขามันสวยสวยพี่น้องเอ๋ย ดู มอสบนหินน่ะ เห็ดไอ้พิษก็ขึ้นเต็มมือกูเสียนี่ อันนี้เห็ดพิษจ้ะ มาเด้อจ้ะ ชมป่าชมเขาด้วยกัน วันไหนไม่ได้ออกป่าอยู่ไม่ได้ดอกพี่น้องจ้ะ เลิกงานมาก็ต้องแวบสักหน่อยนึงก็ยังดี ชีวิตติดป่าเสียแล้วเด้อ ยายสนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนแหน่เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจ้ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไป จะไม่ได้หายจากกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อย่าตกเขาเด้อ เดี๋ยวไปต่อจ้ะ สองดอกนี่ว่าไงเอ่ย แฝดจ้ะ แฝด kaksoset อุ้ย Se on vanha ดูเด้อพี่น้องเด้อ นะ ถามว่าจะกินได้ไหม เอาได้ ถ้าเอาก็เอาได้อยู่จ้ะ แต่เห็ดช่วงนี้มันพอได้กินอยู่ นู่นอีกสองดอกจ้ะ อุ้ย เดินยากยาก เห็ดก็งาม ช้าหน่อยเด้อ มันเดินยาก อุ้ย สุดฟินเลย อยู่ใต้มอสนี่ โอ้ย ทั้งรากทั้งโคนเลย งามแท้พี่น้อง เป็นหยวกเลย งามมาก ดู ความงามอลังการของเขา ได้ยินเสียงปาดไหมพี่น้อง ดังชวกบะหนึ่ง งามจ้ะ หาต่อ บรรยากาศวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปทางไหนดี เข้าไปทางโน้นก็มีเห็ดเหลือง แต่ว่ามันบ่ได้เอามุ้งมา ยุงเจาะ เสื่อมุ้ง ไอ้เสื่อกันยุงมันติดรถ คุณตาเข้าไปในเมือง เลยบ่ได้หมวกมา ป่างามงามพี่น้อง นะ รอยเห็ดผึ้งมันขึ้นอยู่ใต้ไม้นี่ เน่าจ้อย คือขดหลอกหง่องปานงูแท้พี่น้อง โอ้ย เน่าจ้อย เอาบ่ได้ Se vanha ปวดหัววินม่องเลยพี่น้องเอ้ย ทำไมถึงบอกวินม่อง เหม็นเห็ดผึ้งเน่า อันนี้เห็ดอีหยังเอ่ย ไม่แตะดอกเด้อพี่น้องเด้อ ไปต่อจ้ะ ป่าแถวนี้ก็พอได้เล็มอยู่ อุ้ย เสียงเครื่องบิน เสียงจรวดอะไร อุ้ย ดู ต้นบักยาวหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เห็ดไอ้ยาวแท้ ดูเห็ดปะการังมันไม่เป็นกอ มันเป็นกระจายแบบนี้ ป้า คำว่าบ้านเองกับป่าสะแกแล้วพี่น้องเอ้ย อีหยังคัก นู้นเห็นอีกดอกหนึ่ง เข้าป่าสะแกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นู่นเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ย มันเสอ้อนวันฮะ มันเฒ่าก่อนจ้อย เป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะ เมิดแล้วเด้อ ยุงยองหัวยายแล้ว คือติเสีย เอา จิลงตะลุกได้ไหมนี่ หรือจิกลับบ้านพี่น้อง ยุงมันยองหัวละยายแล้ว ไม่นอนอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย นอนอยู่บ้านจะได้ไม่ต้องมาลำบาก ไป อยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถึงฤดูกาลหาเราก็ต้องหา ใส่ตู้ฟรีซเอาไว้ เดี๋ยวนอนดูหิมะแล้วจ้ะ หิมะตกก็ได้นอนยาวแล้ว ปันหมีแล้วจ้ะ หมีก็นอนยาวเด้อ จนกว่าหิมะจะละลาย อันนี้ก็เหมือนกันแหละ เอาไปไม่รอดพี่น้อง ออกป่าแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ได้แกงแล้วนะจ้ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ว่างๆ เราค่อยเข้าป่าไกลๆ อันนั้นได้อยากหลายเห็ดจ้ะ คลิปนี้มันไม่ยาวก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าเก็บป่าใกล้บ้านจ้ะ ป่าใกล้บ้านมันก็เห็ดไม่หลายอย่าง ถ้าว่าไปป่าไกลบ้านมันก็เห็ดเหลือง เห็ดมันปูดำ เห็ดมันปูเหลือง เพียบจ้ะ อ้าว จิตกหลุมไหมนี่ โอ้ย ไอ้อย่างคักพี่น้องเอ้ย เดินไม่ดีก็จะขาหักเลยพี่น้องนะ ธรรมชาติเด้อ โขดหินเบ้าหิน เนี่ย ถึงบอกบางที เอาถือโทรศัพท์บางทีก็อยากถ่ายทำให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ แต่ว่าก็ไม่ได้มองกล้องจ้ะ เพราะว่าจะมองทางเดิน มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ ยิ่งฝนชุ่มๆ ชื้นๆ อีก นี่ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเห็ดมันปูดำด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นป่าไม่รกจ้ะ ป่าเตือน ป่าโล่งเตือน ออกป่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวออกก็มาเห็นเห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งกับเห็ดเมาอยู่นำกัน Myrkky sieni ja syötävä sieni kasvattaa ihan sama paikka. โอ้ อันนี้ det smore เลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้า myrkky sieni นี่ อันนี้บ่ myrkky แต่มัน tarttuu ปาด งอกไงมางอก งอกติดกันเลย แบบนี้แหละ ทางการเขาถึงได้ประกาศบอกเด้อ เห็นแบบนี้ก็อย่าเก็บจ้ะ ถ้าเก็บแบบนี้น่ะ มันติดกันเด้อจ้ะเด้อ พิษมันติดกันไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวหลับไม่ตื่นจ้ะ รอยเห็ดผมบ๊อบหรือว่าเห็ดปลวกเห็ดโคนก็เปื่อย ออกมาแล้วมาเจอเห็ดผึ้ง เกิดแกงจ้ะ มากับจักรยานคันโปรดอีกเหมือนเดิม กลับบ้านจ้ะ ลืมตัดขาอยู่ในป่าพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะเด้อ มัวแต่วิ่งหนียุง อย่างไรยายสนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็จะตัดเอา เดี๋ยวจะเอาไปต้มป่นกับหน่อไม้แห้งจ้ะ ก็ได้แกงหม้อหนึ่งแล้วจ้ะ อุ้ย เสียงปาดหวานจ้อยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้จะผ่าครึ่งแกงเลยแหละ ผ่าครึ่งแบบนี้ สวยๆ เลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า